ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วย นะ ครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีก
Chegou a hora,
แล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง
solta o som.
brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับผมในส่วน
Chegou a hora,
คลิปวิดีโอนี้นะครับผม
solta o som.
GM ก็ได้ประกาศเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับข่าวดีนะครับตัวละครฟรียกเซิร์ฟนั่นเองนะครับ GM ได้ออกมาประกาศเมื่อกี้เลยนะครับผมพี่ตื่นมาก็คือทำคลิปเลยนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาอธิบายว่ามีของฟรีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับมันข้ามปีนั่นเองนะครับกับกิจกรรมของ Free Fire นั่นเองบอกเลย ว่าสุดจัดแน่นอน
Chegou a hora, solta o som.
นะครับผมก่อนจะดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพี่กันด้วยนะครับถ้าครบ ห้าพัน ไลค์พี่มีบัตร Garena แจกกันด้วยนะครับสำหรับคอนเทนต์ท่าปักธงที่ลงเมื่อเช้าใครที่ยังไม่ได้ไปดูนะครับอย่าลืมเข้าไปดูไปกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมตามคำขอเลยนะครับมาโอเคเดี๋ยวพี่ขอไปอัปเดตในส่วนกิจกรรมที่เข้ามาใหม่กันก่อนนะครับก็จะมีในส่วนกิจกรรมเติมครบสองเก้าเก้านะครับผมรับในส่วนนะครับนี่เลยท่าทางนี้ไปเลยนะครับนี่เป็นไง เอออย่างเท่นะครับเติมครบสองเก้าเก้ารับไปเลยนะครับในส่วนนี้แล้วก็จะมีกิจกรรมนะครับกล่องขุนทรัพย์นะครับสุดขอบฟ้ามานั่นเองนะครับนี่เป็นหน้าทางตัวนี้แล้วก็ยังมีชุดนะครับทรชนคนปล้นโลกนั่นเองนะครับนี่เป็นไง เป็นเซตนินจานะครับผมเซต อ่าจารชนเกาะสวรรค์นั่นเองนะครับอย่างเท่ <laughs> นะครับผมเอาเรื่องนะครับผมมีชุดผู้หญิงด้วยนะครับพร้อมกับชุดนี้นี่เป็นไงเท่จัดๆนะครับบอกเลยว่าเท่จัดๆนะครับสำหรับของที่เข้ามาใหม่พี่ขอกดรับในส่วนนี้ก่อนอ๋อยังไม่เก็บโทเค็นนะครับผมอ่าประมาณนี้แหละสำหรับกิจกรรมที่ อัปเดตเข้ามาใหม่แล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นกิจกรรม Free Fire X กับ Amazon นะครับเป็น ขวดสแตนเลสเก็บความเย็นนั่นเองนะครับถ้าใครซื้อมาแล้วจาก Amazon เนี่ยก็จะมีโค้ดข้างในขวดตามที่พี่รีวิวเลยนะครับในในโค้ดเนี่ยก็จะมีชุดแฟชั่นนะครับหรือว่าเป็นกระเป๋านั่นเองนะครับผมใครดวงดีก็คือจะได้ชุดนั่นเองนะครับผมนะก็ประมาณนี้แหละสำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับทีนี้มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมสายฟรีจะเป็นยังไงนะครับไป เราไปดูกันเลยนะครับผมก็โอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเว็บ พี เค สเปซ ดอท คอม เป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือเติมห้าร้อยบาทขึ้นไปรับฟรีๆห้าร้อยบาทฟรีเลยโปรโมชั่นนี้เนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับพอกดลิงก์เข้ามาแล้วเนี่ยให้กดสมัครสมาชิกตามพี่ได้เลยตรงนี้นะครับผมแล้วก็ล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยง่ายๆนะครับผมโอเคนะครับพอล็อกอิน Facebook เสร็จให้กดกลับมาหน้าแรกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างครับผมแล้วก็กดที่เติมเครดิตตรงนี้เราต้องมีเครดิตกันก่อนถึงจะรับห้าร้อยบาทฟรีนั่นเองนะครับแล้วก็ให้เราโอนมาเลยที่เบอร์ศูนย์หกสี่แปดเก้าแปดห้าสองสามสามเองแล้วก็ใส่เบอร์เลยของเราเข้าไปนะครับแล้วก็จำนวนเงินที่โอนไปตามงบมือน้องเลยแต่พี่แนะนำคือเติมห้าร้อยบาทขึ้นไปเราจะได้ฟรีห้าร้อยบาทฟรีเลยแต่พอโอนเสร็จใส่เบอร์เสร็จก็กดตรวจสอบยอดเลยเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมพี่เติมไปห้าร้อยบาทก็คือจะได้ รับห้าร้อยบาทฟรีนั่นเองนะครับจากนั้นกดมาที่หน้าแรกเหมือนเดิมนะทีนี้ใครที่ได้ดีท่าปักธงนะครับนี่เลยพี่แนะนำเลยสูบดีท่าปักธงไม่มีเกลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะมี เกมเศรษฐีรุ่งของเทพที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับเราละยี่สิบเครดิตเท่านั้นนะครับมี ไอ ดี ท่าปักธงอยู่ด้วยนะบอกเลยว่าโคตรแรออกโคตรง่ายนะครับผมแล้วก็ถ้าเราสุ่มได้ ไอ ดี ท่าปักธงเนี่ยให้เรากดมาที่ติดต่อตรงนี้นะครับผมมันก็จะเด้งไปหน้าแฟนเพจเขานะผมเราทักไปบอกเขาเลยว่าเราสุ่มได้ ไอ ดี ท่าปักธงเองก็ก็จะส่งให้ภายในห้านาทีเลยเป็น ไอ ดี เซิร์ฟไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมรีบๆด้วยนะครับผมโปรโมชั่นรับห้าร้อยบาทฟรีจากห้าร้อยเครดิตฟรีมีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปจาก วิดีโอนะครับวิดีโอที่ GM อัปเดตในเพจหน้า Free Fire Thailand เลยนะครับก็จะเป็นกิจกรรมมันข้ามปีนั่นเองนะครับสำหรับกิจกรรม Free Fire นะครับคริสต์มาสวันคริสต์มาสวันวันคริสต์มาสมันข้ามปีของฟรีที่ Free Fire นั่นเองนะครับเรามาดูอย่างแรกกันเลยนะครับอย่างแรกก็จะเป็นล็อกอินสะสมนะครับผมอ่าล็อกอินเหมือนจะล็อกอินโทเค็นสะสมรับร่มชูชีพนั่นเองนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่สิบสามธันวาคมถึงวันที่สิบเก้าเลยนะครับในส่วนต่อไปนะครับวันที่ยี่สิบห้านะครับนี่ทีเด็ดของเรานะครับนี่ยี่สิบห้าธันวาคมล็อกอินรับตัวละครฟรีหนึ่งตัวนะครับหมายความว่าทั้งสี่ตัวนี้นะครับหรือว่าไม่ได้อาจจะเลือกจากทั้งหมดเลยนะครับไม่ได้อาจจะเลือกทั้งหมดไม่ใช่ว่ามีสี่ตัวอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะเพราะว่าในแบนเนอร์เนี่ยมีสี่ตัวนะครับแต่อาจจะเป็นแบบว่า เลือกได้ หนึ่งตัวจากทั้งหมดทุกตัวนะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวรออัปเดตทีหนึ่งนะครับก็คือวันเดียวเท่านั้นวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมนะครับ ส่วนวันที่สิบเจ็ดนะครับคือมันข้ามปี happy ที่ Free Fire นะครับก็จะมี skin นะครับ skin มีดนะครับมีตั๋วนะครับมี skin นะครับมี skin คู่หูนะครับนี่รับฟรีๆเลยนะครับผมอ่ามันข้ามปี happy ที่ Free Fire นั่นเองนะครับเริ่มวันที่สิบเจ็ดถึงวันที่ยี่สิบหกธันวาคมนั่นเองแล้วก็กิจกรรมตัวนี้นะครับผมมันอ่ามันถล่มโหมดหมาป่าเดียวดายนะครับเป็นโหมดอ่าหนึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับก็คือจะมีของฟรีก็จะเป็นอาหารคู่หูนะครับอ่าการ์ดทองแล้วก็มีกระทะถาวรนั่นเองนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าเหมือนกันนะครับอันนี้ก็วันเดียวเท่านั้นนะครับถึงยี่สิบห้าถึงยี่สิบหกนั่นเองนะครับประมาณนี้แหละสำหรับของฟรีมีทั้งหมดกี่อย่างวะเนี่ย มีสี่กลุ่มใหญ่ๆนะครับก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดมีแปดอย่างด้วยกันนะครับมีแปดอย่างด้วยกันนะครับใครที่อยากดูวิดีโอแล้วนะครับก็คือในไปตามไปดูใน เพจ Garena Free Fire Thailand ได้เลยนะครับผม GM ได้อัปเดตเมื่อ สิบสาม สิบสี่ นาทีที่แล้วนะครับพี่ตื่นมาพี่รีบมาทำคลิปเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมสายฟรีเนาะนะครับส่วนใครที่ ยังไม่ได้ไปดูคลิปท่าปักธงนะครับผมเมื่อเช้าพี่ก็ลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเออวิวค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับแอค โซนฟรีสไตล์นะครับด้วยท่าปักธงนั่นเองนะครับใครอยากไปดูก็สามารถไปดูได้เลยนะครับใครชอบคอนเทนต์ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับส่วนคอนเทนต์ของฟรีพี่ก็ทำเรื่อยๆครับผมทำเรื่อยๆถ้ามีกิจกรรมมาพี่ก็ทำนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่ขอรับในส่วนกล่องจดหมายก่อน GM ส่งอะไรมานะนะครับผมนี่ GM ส่งอันนี้มานะครับนี่นะครับเป็นรางวัลภารกิจรายเดือนนะพฤศจิกายนอันนี้เป็น ในส่วนนะครับผมในส่วนของรางวัล Free Fire Creator นั่นเองใครที่อยากสมัคร Free Fire Creator ก็มี YouTube นะครับผม ห้าพัน sub นะครับสามารถสมัครได้เลยหรือว่าใครมี เพจ stream นะ stream เพจ Free Fire นะครับก็สามารถสมัครได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวพี่ขอรับเพชรกันก่อนละกันนะครับไปรับเลยปั๊บเรียบร้อยโอ้โหหนึ่งหมื่นหกพันเพชรเลยนะครับตอนนี้พี่มีเก้าหมื่นสามแล้วเอ้ยอีกเจ็ดพันนะครับอีกเจ็ดพันจะแสนละจะแสนละนักสะสมนะครับนักสะสมเพชรอันนี้ก็จะเป็นของใหม่นะครับนี่นะครับเฮ้ย skin ปืนเขาที่ว่ะดู เฮ้ยกอซ่าใหม่เฮ้ยยังเอาบวกระยะสอง damage บวกหนึ่งนะครับ magazine ลบหนึ่งเฮ้ยชอบเอฟเฟกต์ว่ะชอบเอฟเฟกต์ว่ะดูเอฟเฟกต์โคตรเท่ดูดิ มีเสือด้วยเอาจัด แล้วก็จะมีชุดใหม่นะครับชุดใหม่ชุดใหม่นี่เป็นชุดนี้ โอ้ยโคตรเท่เฮ้ยเอาจัดดูเท่ไหม ชุดนี้น่าจะมากิจกรรม วันคริสต์มาสหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะครับผมเนี่ยเห็นไหม อ่าแต่ จี เอ็ม นะส่งให้พี่มารีวิวก่อนนะครับพี่เป็น creator นะครับผมอันนี้เป็นชุดผู้ชายมาดูกันเป็นไงเท่ไหม เอาเรื่อง นี่เป็นไงโคตรเท่ อุ้ยเอาเรื่องว่ะดูใกล้ดิ เฮ้ยที่ทรงผมอย่างเท่ เฮ้ยแล้วก็จะมี ice wall ใหม่ครับนี่เป็น ice wall ตัวนี้ เฮ้ย มีหัวกะโหลกเหมือน ice wall ปีกนกสีแดงอ่ะเฮ้ยเอาเรื่อง เอาจัดเอาจัด ประมาณนี้เลยนะครับลูกระเบิดก็ยังแดงแบบนี้นะครับผมสำหรับของใหม่ลองกันได้เลยแต่พี่มารีวิวทีหลังละกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ
Chegou a hora,
เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
solta o som.